ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
3 ประเด็น ถ้าหงส์อยากเซ็น มาร์คเกฮี มาร์คเกฮีปราการหลังวัย 24 ปี กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญา 12 เดือนสุดท้าย กับอินซีผงาด คริสตัลพาเลส อย่างเป็นทางการในวันอังคารที่ 1 กรกฎาคมนี้ และความสนใจก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีบ่อยนักที่นักเตะในระดับเดียวกับเขา ซึ่งเป็นนักเตะระดับตัวหลักทีมชาติอังกฤษ จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่คลุมเครือเช่นนี้ ซึ่งภาพเหมือนกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทำให้มีหลายทีมที่กระตือรือร้น ที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ แต่มีสโมสรหนึ่งที่ดูเหมือนจะกลายเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับกองหลังตัวกลางรายนี้ นั่นคือแชมเปี้ยนอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม มีปัจจัยหลายประการที่จะพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการอย่างไร เพื่อให้ความสนใจของพวกเขาเป็นทางการ เพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ข้อตกลงสำเร็จหรือล้มเหลว ซึ่งอาจกลายเป็นหนึ่งในข้อตกลงที่ดึงดูดใจมากที่สุด ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อนก็เป็นได้ 1. ความละเอียดอ่อนของเงื่อนไข เริ่มต้นเรื่องนี้คือการประเมินมูลค่าจากฝั่งของพาเลสเองสำหรับผู้เล่นที่สามารถย้ายออกไปได้ฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้า จะถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หากลิเวอร์พูลไม่มองว่าราคาของเกฮีสมเหตุสมผล อย่าแปลกใจหากพวกเขาพักความสนใจไว้ 12 เดือน และพยายามบรรลุข้อตกลงการย้ายทีม แบบไม่มีค่าตัวในช่วงวินเทอร์ที่จะถึง หรือซัมเมอร์หน้า ทีนี้ราคาจะเหมาะสมหรือไม่นั้น อยู่ที่ทั้งคนตั้งและคนซื้อ ถ้าเรานึกเอาเองมันง่าย ข้อมูลการยื่นซื้อเกฮีจากซัมเมอร์ที่แล้ว พาเลสได้เคยปฏิเสธข้อเสนอหลายรายการจากนิวคาสเซิลและมีการเปิดเผยว่าข้อเสนอสุดท้ายมีมูลค่า 65 ล้านปอนด์ ดังนั้นค่าธรรมเนียมในช่วงซัมเมอร์นี้จะลดลงแน่นอน เมื่อสัญญาจะใกล้หมดลง แต่จะลดลงมากแค่ไหนนั้นคือเครื่องหมายคำถาม ไม่มีคำพูดอย่างเป็นทางการว่าพาเลสจะทำใจยอมรับกัปตันทีมของพวกเขาในราคาเท่าไหร่ เพราะพวกเขาต้องชั่งน้ำหนักระหว่างเรื่องนี้ กับโอกาสที่จะมีเกฮีเป็นหัวใจสำคัญของแนวรับในฤดูกาลหน้า และช่วยให้พวกเขาแข่งขันในพรีเมียร์ลีกได้ รวมถึงไปเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร อย่างไรก็ตาม มีบ่งชี้ว่าพาเลสอาจเต็มใจยอมรับข้อตกลงมูลค่าระหว่าง 40 ล้านปอนด์ถึง 45 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามประเด็นคือลิเวอร์พูลคิดเห็นเช่นนั้นหรือไม่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์แบ็กที่อายุน้อยกว่าเกฮี ในปี 2023 พวกเขาสนใจเลวายโควิล ซึ่งตอนนั้นอายุ 20 ปี และสนใจเลนี่โยโรวัย 18 ปี สุดท้ายโควิลยังอยู่กับเชลซี และโยโลย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่พวกเขาจะสนใจเกฮีในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากเคยพิจารณาจะดึงดีนฮุยเซนวัย 19 ปี จากบอร์นมัธก่อนนักบอลจะไปอยู่กับเรอัลมาดริด ด้วยการที่ลิเวอร์พูลเตรียมจะขายจาเรลคอนซาเซนเตอร์แบ็กให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยมูลค่าสูงถึง 35 ล้านปอนด์ จึงมีเหตุผลที่จะคิดว่าชาวเมอร์ซี่ไซด์อาจตั้งเป้าหมายที่จะเสมอทุนในข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับเกฮีก็เป็นได้ บางทีพวกเขาอาจเต็มใจที่จะจ่ายเงินเพิ่มอีกเล็กน้อย จากเงินที่ได้รับคืนจากคอนซาแต่ไม่มากนัก เท่ากับว่าค่าตัวจะไม่เกิน 45 ล้านปอนด์ มันเป็นความสมดุลที่ละเอียดอ่อน หากพาเลสให้ค่าตัวของเกฮีในราคาที่แชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกมองว่ายุติธรรม และลิเวอร์พูลเข้าร่วมการเจรจาด้วยราคาที่พาเลสก็ไม่คิดว่าเป็นการเสนอเบี้ยต่ำเกินไป นั่นอาจเปิดประตูไปสู่การเจรจาที่ประสบความสำเร็จและเป็นมิตรได้ ด้วยเหตุนี้ประเด็นแรกของการติดต่ออย่างเป็นทางการระหว่างสโมสร น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินว่าเกฮีจะลงเอยที่แอนฟิลด์หรือไม่ 2. โอกาสในทีมชุดใหญ่คือกุญแจสำคัญ อย่าลืมว่าปีหน้าคือปีบอลโลก แม้ว่าพาเลสและลิเวอร์พูลจะตกลงเรื่องค่าตัวของเกฮีได้แล้ว ยังคงมีคำถามว่าเขาจะลงสนามได้อย่างสม่ำเสมอภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตหรือไม่ เนื่องจากเฟอร์จิลฟันไดและอิบราฮิมานาโคนาเต้เป็นคู่หูแนวรับตัวกลางที่น่าเกรงขามในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่เนื่องจากอนาคตของโคนาเต้ยังไม่ชัดเจน เนื่องจากเขากำลังเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญา ความสนใจในตัวเกฮีจึงยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีก เป็นทฤษฎีสมคบคิดอยู่ในหน้าข่าวเป็นสัปดาห์เลยนะครับ แล้วเกฮีเองล่ะ จะสนใจที่จะย้ายไปแอนฟิลด์หรือไม่ เรื่องนี้อาจไม่ต้องคิดอะไรมาก ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรป การดึงตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ โดยเฉพาะการซื้อตัวฟลอเรียนเวียสด้วยเงินสด 100 ล้านปอนด์ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ดึงดูดใจ แต่ความจริงไม่ใช่คำตอบง่ายๆว่าใช่หรือไม่สำหรับเกฮี คาดเดากันได้ว่าเกฮีก็ต้องการทราบถึงบทบาทของเขาในแผนของชลอตก่อนที่จะพิจารณาอย่างจริงจังที่จะย้ายไปขึ้นเหนือ มุมหนึ่งเขาเป็นผู้เล่นประจำของพาเลสและเป็นกัปตันทีม โดยการนำทัพไปเล่นฟุตบอลยุโรปมันคือไคลแม็กซ์แต่อย่างไรก็ตามมันน่าคิดก็คือพาเลสเองก็อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าของหลายสโมสรของยูฟ่า และต้องไม่ลืมว่าโอกาสที่จะได้ร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือสโมสรชั้นนำยุโรปอื่นๆ โดยการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงนั้น การหมดสัญญาของเขาจึงน่าดึงดูดใจในการเรียกค่าเหนื่อยขนาดไหน เราคงนึกภาพออกว่าความทะเยอทะยานในทีมชาติของเกฮี จะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจสุดท้ายของเขาเช่นกัน โดยเฉพาะในปีที่มีการแข่งขันฟุตบอลโลก เมื่อปีที่แล้วเกฮีกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งของอังกฤษ ในศึกยูโร 2024 แต่เวลาล่วงเลยผ่านไปเพียง 12 เดือน อนาคตทีมชาติของเขามีความไม่แน่นอนลงไปมาก เซอร์แกเรต เซาเกตลาออกแล้วรวมถึงลีคาสลีย์กลับไปเล่นในรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี และโทมัสทูเคิลเป็นผู้รับผิดชอบ มีความคลุมเครือบางอย่างเกี่ยวกับตำแหน่งของเกฮีในการจัดทีมของทูเคิลคำนึงถึงเรื่องนั้น คุณคงจินตนาการออกว่า ฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลบวกกับก้าวแรกของเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกมันอาจช่วยทำให้ตำแหน่งของเขาในแผนของอังกฤษมั่นคงขึ้นก่อนฟุตบอลโลก 2026 แต่ถ้าเกฮีถูกปล่อยให้คิดว่า เขาจะใช้เวลาทั้งฤดูกาลเป็นตัวสำรองของทั้งฟานไดค์และโคนาเต้ การย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นอุปสรรคที่ไม่อาจเอาชนะได้ก็เป็นได้ 3. คู่แข่งในการแย่งตัวคือใคร หากราคาเหมาะสมสำหรับทุกฝ่ายและสถานการณ์เป็นที่ยอมรับสำหรับเกฮี การย้ายมาอย่างแอนฟิลด์ก็มีโอกาสที่ดีที่จะสร้างแรงผลักดัน แต่พาเลสเองก็คงหวังเหมือนกันว่า จะได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆ เพื่อเพิ่มอำนาจในการขายให้สูงสุด แน่นอนว่ามีทีมอื่นๆที่เฝ้าจับตามองเกฮีด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาร์เซนอลที่มีความสนใจในเซนเตอร์แบ็กคนนี้ แต่ปัญหาระหว่างฟานไดค์กับโคนาเต้อาจจะซับซ้อนมากกว่า อาร์เซนอลเองอย่างวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมาติเนลลี่ อาร์เซนอลได้สอบถามเบื้องต้นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่เป็นไปได้สำหรับเกฮี แต่ตอนนี้ก็ได้หันไปสนใจคริสเตียนโมสเกรากองหลังจากบาเลนเซียแล้ว ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์อีกทีมลอนดอน พยายามเซ็นสัญญากับเกฮีแต่ล้มเหลวในช่วงชั่วโมงสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมา และยังคงให้ความสนใจอยู่ มีโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกล่อตาอยู่เป็นออปชั่นด้วย เชลซีซึ่งมีเงื่อนไขขายต่อ 20%สำหรับการย้ายทีมครั้งใหม่ของเกฮี ยังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงอดีตผู้เล่นจากอะคาเดมี่ของพวกเขา กลับไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเดือนหนาวที่ผ่านมา ยังมีนิวคาสเซิลที่ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำข้อตกลงให้สำเร็จ แม้ว่าจะล้มเหลวอย่างน่าเสียดายในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แล้วทุกทีมที่กล่าวมาก็ล้วนมีโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกให้เล่นทั้งนั้น แต่เมื่อแชมเปี้ยนมาเยือนที่เรือนชานมันยากที่จะเพิกเฉยได้ ไม่ว่าจะเป็นในปีนี้หรือปีหน้าก็ตาม สรุปสุดท้ายพาเลสไม่อยากบาย แต่ก็ไม่อยากเสียฟรีลิเวอร์พูลเองก็อยากได้ แต่ไม่อยากจ่ายแพงครับ
ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ